ถือเป็นคืน ถือเป็นค่ำคืนที่ ยาวนานอีก วันหนึ่งนะครับ ในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมารอบ แปด ทีมสุดท้ายคืนแรกนะครับ เตะกันสองคู่ ซูเปอร์ อภิมหาบิ๊กแมตช์นะครับ เจ้าภาพเยอรมนีพบกับ กระทิงดุสเปน เป็นคู่แรก ห้าทุ่มนะครับ คู่ที่สอง คริสเตียโน โรนัลโดทีมโปรตุเกสนะครับ พบกับ ทีมของท่านประธานเป้นะครับ ทีมชาติฝรั่งเศส ก็ ผลการแข่งขันก็ ประชากรฟุตบอลก็คงรู้แล้วแหละนะครับไม่มีใครไม่น่าจะมีใครพลาดนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับไม่น่าจะมี ใครพลาดถ้าเป็นคอบอลตัวจริงนะครับ ก็มาสรุปผลกันสักนิดนึง นะครับ เยอรมนีเจ้าภาพ การแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับก็ หยุดเส้นทาง ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพียงรอบ แปด ทีมสุดท้ายหลังจาก โดน กระทิงดุนะครับจากสเปนนะครับมาขวิด เฉือนชนะอย่างหวุดหวิดนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ อุตส่าห์ ยิงประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็มาต่อเวลาพิเศษก็ ไม่วายเสียท่าให้กับ สเปนในช่วงท้าย ของการต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แพ้ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรต้องไป ฟูมฟายนะครับถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ เชื่อว่าแฟน ทีมชาติเยอรมนี ก็น่าจะพึงพอใจกับ ฟอร์มการเล่นของ ทีมชาติเยอรมนีนะครับและก็ น่าจะนำความสุขมาให้กับ แฟนฟุตบอลทีมชาติเยอรมนี ได้อย่างสมบูรณ์แม้จะไปไม่ถึงฝันนะครับคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ใน ดินแดนของตัวเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สเปนก็คู่ควรนะครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับทีมชาติสเปน ในทัวร์นาเมนต์นี้ชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับก็ เป็นเต็งหนึ่งอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับไม่มีข้อกังขาแล้วชั่วโมงนี้นะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบ ตัดเชือกรอบรองชนะเลิศโดยไปพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับต้องโอ้โห กว่าจะ กว่าจะผ่าน ทีมชาติโปรตุเกสของ ท่านประธานโดมา ต้องดีกาถึงขั้น ยิงจุดโทษนะครับหลังจากช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ยิงจุดโทษ ก็เอา มันก็ห้าสิบห้าสิบแหละนะครับ <laughs> ออกหน้าไหนได้ทั้งนั้นแหละก็เป็นฟากฝั่งฝรั่งเศส แม่นกว่า โชคดีกว่า ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบตัดเชือกไปพบกับทีมชาติสเปน ในรอบ รองชนะเลิศส่วนโปรตุเกสของพี่โดนะครับก็หยุดเส้นทางยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพียงรอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกับเจ้าภาพเยอรมนีนะครับและ ก็น่าจะเป็น ยูโรครั้งสุดท้ายของ หลายๆคนนะครับ รวมทั้งท่านประธานโด เปเป้ โทนี่โครส บางทีอาจจะเป็นยุคใหม่นะครับ ท่านประธาน เป้อาจจะมารับงานต่อนะครับก็ติดตามนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่จบยังอีกหลายยกนะครับค่ำคืนนี้นะครับวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม รอบรองชนะเลิศไม่ใช่สิ รอบแปดทีมสุดท้ายเออนะ <laughs> จะใจร้อนไปไหนนะ รอบแปดทีมสุดท้าย อีกสองคู่นะครับคืนนี้ห้าทุ่มตรงเวลาในประเทศไทยขวัญใจมหาชนทีมชาติอังกฤษนะครับสิงโตคำรามซึ่งยังไม่คำรามเลย ทัวร์นาเมนต์นี้มานี่กลายเป็นสิงโต อมยิ้มไปซะอย่างนั้นเออนะ อังกฤษนะครับค่ำคืนนี้จะพบกับม้ามืด อีกทีมหนึ่งนะครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แม่ <laughs> เออนะ ไม่ต้องไปอะไร ชั่วโมงนี้มันต้อง ชนะเท่านั้นแหละมันรอบน็อกเอาท์เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้จะมันผ่อนสั้นผ่อนยาวไม่ได้แต่เชื่อว่าคืนนี้ แกเรธ เซาเกตอาจจะสวมวิญญาณ ฆาตกรเลือดเย็นนะครับจัดหนักให้ทีมชาติสวิตก็ติดตามห้าทุ่ม เวลาในประเทศไทยนะครับส่วนคู่สุดท้ายในรอบ แปดทีมสุดท้ายนี่นะครับ ทีมชาติ ฮอลแลนด์อัศวินสีส้มนะครับ จะพบกับ โอ้ <laughs> ทีมชาติตุรกีหรือตุรเกียนะครับ หมามืดอีกทีมหนึ่งนะครับก็ประมาทไม่ได้ ตีสองเวลาในประเทศไทยถ่ายทอดสดทั้งสองคู่ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับส่วนช่องทางทีวีออนไลน์เคเบิลทีวีก็ True Sport True Channel อะไรก็ติดตามกันนะครับแต่ฟรีฟรีทีวี พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ถ่ายทอดสดให้ดู จนจบการแข่งขันแน่นอนนะครับ คืนนี้ ก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นอย่างไรมาอัปเดตกันพรุ่งนี้ ค่ำคืนนี้ก็ ติดตาม ต่ออีกคืนหนึ่งนะครับมีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันวันนี้ แม่นะแฟนทีมชาติเยอรมันก็ ไปคิดมากนะครับก็ยังมีฟุตบอลให้ดูต่อ ในบ้านในบ้านในเยอรมันนั่นแหละนะครับก็เชียร์ทีม ไหนก็ได้นะครับ <laughs> อารมณ์มันเหมือนโคปาอเมริกาที่ทีมชาติสหรัฐอเมริกาเจ้าภาพ ตกรอบ แบ่งกลุ่มไปไม่สามารถเข้ามาเล่นในรอบแปด แปดทีมสุดท้ายได้นะครับอ้อ โคปาอเมริกานะครับเมื่อวานนี้ทีมรอบแปดทีมสุดท้ายเตะกันเหมือนกันนะครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ โอ้โหกว่าจะเอาชนะ เอกวาดอร์ได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับต่อเวลาพิเศษ ไล่ตีเสมอ เออโดนโดน เอกวาดอร์ไล่ตีเสมอในช่วงเวลาเอ่อ ต่อเวลาพิเศษนะครับ โอ้โหกว่าจะยิงจุดโทษเอาชนะเอกวาดอร์ได้ <laughs> ก็เลือดตาแทบกระเด็นแถมท่านเลียโนเลเมสซี่ยิงลูกโทษ เป็นคนแรกพลาดด้วยนะครับแต่ก็อานะนะผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกแล้วและขณะนี้นะครับ ในระหว่างนี้อ้อยังไม่เตะนะครับทีมชาติแคนาดาจะพบกับเวเนซุเอลาใน วันนี้นะครับแปดโมงเช้า อีก ประมาณชั่วโมงหนึ่งหลังจากนี้นะครับเวเนซุเอลาพบ แคนาดา ดูแลสุขภาพนะครับยังไงก็ยังมีฟุตบอลได้ดูไปจนถึง สิบสี่กรกฎาคม มีสุขทุกคนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ